สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับแม็กแม่สินอีกครั้งนะครับ มาเอามิมนะครับ นี่มิมมิมป้าพามาดูมิมมิมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมิมอยู่ใต้นี่เลย ป้าบอกอยู่ใต้เนี้ย มิมทำไมหน้าตามัน โหดจัง เดี๋ยวจะเห็นหรือเปล่านะครับ ป้าบอกมิมแต่ผมบอกแตน ในกล้องเอ๊ะทำไมไม่เห็น หายไปไหน นะครับ รังขาวๆนะครับ เขาเรียกแตนหางนาคนะครับ มุมนี้อาจจะไม่ชัด เดี๋ยวจะพามาดูอีกมุมหนึ่ง ตัวบินเข้าบินออกเต็มเลยนะครับ นี่รังขาวๆนี่นะครับ นี่เลยรังขาวๆนี่ครับ เพราะฉะนั้นรังนี้เราไม่ยุ่งครับ มิมแบบนี้เราไม่เอาครับ เอาละครับเดี๋ยวไปเจอของแท้ดีกว่า โอ้นี่นะครับเรามาถึงแล้วอีกหนึ่งรัง โอ้มีน้ำหวานนะครับ อุ้ยน้ำหวานปิดตายังสวยเลยนะครับ อุ้ยแบบนี้ก็ต้อง ขอนะครับ ขอจัดเลย เอาเดี๋ยวเก็บของสักครู่นะครับ โอ้หลังนี้ดูเอาเรื่องนะครับ เมื่อกี้แงะไปหาใบตองแป๊บเดียวโอ้โหไล่ดอดเลยนะครับ หลังดุใช้ได้ ปล่อยไว้ไม่ได้ครับมิมหน้าฝน เดี๋ยวเผื่อมาเก็บมะนาวเดี๋ยวมันจะไล่เอานะครับ ต้องออกครับ ฉะนั้นก็ขอนะครับ จะเห็นเองถึงนะ โอเคเรียบร้อย เอานะ พอแล้วครับ อู้น้ำหวานสวยนะครับ นี่ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ สวยมากเลยขอเขย่าก่อน อ๋อตัวอ่อนแจ๋ว จิ๋วติดแจ๋วนะครับ นี่ กำลังขาวน่ากินมาก สุดยอด นี่นะครับ ขาวสวยน่ากิน น้ำหวานเต็มครับนี่ เล็กแต่สวยช่วงนี้หาผึ้งหลวงไม่ได้เลยนะครับ เลยดูมิ้มไปก่อน เดี๋ยวถึงหน้าล่าผึ้งหลวงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไป จัดการถ่ายให้ดู ตอนนี้ก็ดูมิ้มไปพลางๆก่อนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ